สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัว เอช จี หนึ่งทับหนึ่งสี่สี่ นะครับ เป็น Zaku One นะครับ หรือว่าแซกเบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับ โดยจะเป็น sniper type นะครับ แล้วก็จะเป็นสีของ Yonem Kirk Custom นะครับ มันก็จะเป็นตัวที่ออกมานานแล้วนะครับ มันออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง อ่ะ นี่ก็ สิบ ปีเข้าไปละนะครับสำหรับราคาของตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณหน้ากล่องมันไม่ถึง สองพัน เยนอ่ะ แต่ว่าเมืองไทยน่าจะขายกันประมาณ ห้าร้อย กว่า ถึงหกไม่เกิน หกร้อย นะครับ สิ่งที่เราได้มามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมแยกให้ดูก่อนนะครับ เราจะได้หุ่นที่เป็น Zaku One แบบประมาณนี้เลยนะครับ มันสามารถยืนได้ด้วยตัวมันเองนะครับ นี่ อันนี้คือการยืนด้วยตัวมันเอง ประมาณนี้ อันนี้คือแบบยืนปกตินะครับ แล้วก็ก็จะมีอาวุธให้นะครับ ด้านหลังก็จะมี backpack มาให้เป็นท่อพลังงานนะครับ ก็สำหรับตัวนี้มีการทำสีสมัยก่อนใช้ใช้สีกระป๋องทำนะครับ สีทอง สีเงินตามข้อต่ออะไรพวกนี้ก็ทั่วๆไปนะครับ ก็สิบปีแล้วสียังดีอยู่นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์แปะมาให้เล็กน้อย ที่จริงมันมีท่อยางตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่าน่าจะทำหลุดหายไปละ ท่อยางมันจะเป็นท่อที่เกี่ยวเข้ามาถึงปืนไรเฟิลนะครับ อ่ะ ทีนี้ขออนุญาต สิ่งที่กิมมิคของตัวนี้นะครับ แขนก็เนื่องจากมันเป็นโมเก่าเนาะ แขนก็จะขยับไม่ได้มากนะครับ จะเห็นว่าแขนมันก็จะหมุนได้แค่แบบประมาณนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็จะสุดท้ายก็จะติดไอตัวตรงเนี้ย อ่า แต่มันก็จะเปิดได้นะ ก็ไม่รู้ว่าเปิดเปิดไว้ทำไมเหมือนกันนะครับ แล้วก็แขนก็จะข้อต่อแขนก็จะยื่นออกมาข้างหน้าได้เล็กน้อยนะครับ ผมขอปิดกลับไปก่อนนะครับ ข้อศอกสามารถงอได้นะครับ ก็งอได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มือเป็นมือ fix นะครับ มีมีมือมาให้อยู่ประมาณสี่แบบนะครับ เป็นมือ fix แล้วก็ทำเป็นข้อต่อแบบนี้เอา มือก็หมุนได้ปกตินะครับ แล้วก็แขนขวาก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพียงแต่จะไม่มีที่ครอบไหล่แค่นั้นเองนะครับ ก็แขนขวาก็จะหมุนได้อิสระกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลย เงี้ยนะครับ แล้วก็ข้อศอกก็จะงอได้นะครับ แต่แขนขวาเนี่ยมันมันจะมีข้อจำกัดของตัวปืนนะครับ ถ้าเราถ้าเราถือปืนไว้เนี่ยเวลาจะดัดแขนอะไรต้องระวัง เพราะว่าตัวปืนของมันเนี่ยจะยื่นมันจะมีข้อตรงนี้ยื่นออกมา ซึ่งเกะกะมากนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเอามาล็อกกับอะไรเหมือนกัน เข้าใจว่านะ มันมันน่าจะเป็นแบบประมาณเนี้ยครับเพื่อให้มันล็อกกับอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้มาดูตัวปืนที่เป็นไฮไลท์อาวุธของ Zaku One เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีหุ่นที่เป็น sniper type มากนักนะครับ ก็มันจะสวมแบบมือที่เป็นมือ fix นะครับ เป็นมือ fix ประกบกัน แล้วก็จะมีท่อยางจำได้เลยว่าตอนประกอบเนี่ย ท่อยางเนี่ย อย่าให้หายนะ มันไม่ มันไม่ใช่ยางนะ มันเป็นพลาสติกแข็งอะท่อสีดำตรงเนี้ย มันเป็นพลาสติกแข็งนะครับ แต่ว่าก็ เวลาตอนประกอบมันจะเด้งออกต้องกดให้ลงนะครับ แล้วก็จะมี จุดแดงให้นะครับ จุดแดงเป็นเหมือนแบบชิ้นใสอะเป็น part ใสนะครับ ทีนี้เรามาดูลำตัวลำตัวไม่มีอะไรเลยลำตัวแบบ ป๊อกแป๊กมากนะครับ หมุนหมุนได้นะ หมุนอย่างเงี้ย หมุนอะไรเงี้ยหมุนได้นะ แต่ว่าหมุนไม่รอบเพราะว่ามันติดนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ ฝากระโปรงหน้าสามารถ เขาเรียกว่าเปิดขึ้นมาได้นะครับ เปิดขึ้นมาได้ โดยที่รุ่นนี้แปลกมากเป็นโมเก่า แต่ว่าฝากระโปรงเปิดแยกกันได้นะครับ สมัยก่อนน่ะ ถ้าถ้าเป็นโมแบบรุ่นเฮรุ่นแบบแรกๆอ่ะ ฝากระโปรงมันจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ฝากระโปรงข้างก็เปิดได้เล็กน้อย กลางเล็กน้อยนะครับ ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวก็มีชิ้นใสแล้วก็ลูกตามันจะเหมือนมันจะขยับได้นิดนึงนะ ซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่เคยขยับอ่ะ เพราะว่าสุดท้ายมันก็ไม่รู้จะขยับทำไมติดอีกนะครับ แล้วก็ส่วนที่มีปัญหามักจะมีปัญหากันตรงเสาอากาศเนี่ย มันเป็นชิ้นแยกออกมา ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะหลุดหายนะครับ หัวก็เงยได้เล็กน้อย ก้มเงยได้นะครับ ก็ตัวนี้โมแน่นนะ ไม่ได้งอกแงกอะไรเลย ก็แปลกใจเหมือนกัน เพราะว่าเป็นโมนานละ นะครับ ทีนี้ มันจะมีกิมมิคอีกจุดหนึ่ง คือหัวเข่า ซ้ายกับหัวเข่าขวาไม่เหมือนกัน หัวเข่าซ้ายเหมือนแซกทั่วๆไปเลยนะครับ เป็นชิ้นแบบ ง่อยๆมาแล้วก็งอได้ งอได้สองจังหวะเหมือนกันนะครับ ก็จะงอได้ประมาณนี้ ติดหลังเลยนะครับ แล้วก็เท้า เท้าก็เหมือนแซกทั่วๆไปนะครับ ทีนี้เรามาดูหัวเข่าขวา หัวหัวเข่าขวามันสามารถกางออกมาได้นะครับ มันกางออกออกมาได้แบบอย่างนี้เลยนะครับ กางออกมาเพื่ออะไรเดี๋ยวทำให้ดูนะครับกางออกมาเพื่อเวลาเราจะจัดท่าให้เป็น นั่งนั่งยิงนะครับ อย่างนี้ เวลาแบบเป็นเหมือนเหมือนทำทำเหมือนในกล่องอะหน้ากล่องเป็นคุกเข่ายิง เราจะกางหัวเข่า ด้านขวาตรงนี้ลงมารับน้ำหนักไว้นะครับ ซึ่งท่ามันจะได้พอดีเว้ย ผมเข้าใจว่าเขาออกแบบมามาอย่างนั้นเลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้แล้วก็ อ่ามันมันก็จะพอดีกันหมดเลย ทุกอย่างมันจะพอดีกันหมด อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ค่อยมาดัดท่าปืนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเหมือนยืดไปตรงๆมากกว่า ประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ก็จะประคองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ดัดระวังนะครับ โมเข่า ดัดแรงพังอีกนะครับ อ่ะ something อะไรอย่างเงี้ย พอพอเห็นภาพเนาะ ถ้าถ้าจัดให้สวยๆก็จะต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าสวยๆก็ต้องเป็นแบบ ประมาณนี้ ตรงนี้ติดแล้วก็ ตรงนี้ยื่นออกมา แล้วก็เอามือไปลอง อันนี้คือจัดแบบสวยๆเหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาขึ้น ขึ้นปก อาจจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีการจัดท่าให้มันสมดุลนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวซาคุวันที่เป็น Sniper Type นะครับ หรือว่าพลซุ่มยิงนะครับ โดยเป็นโยเนมเคิร์ก custom นะครับ โมสิบปีแล้วนะครับ ตัวนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็มีตัดเส้นติดสติกเกอร์ที่มันแถมมาสติกเกอร์แทบจะไม่ไหวละนะครับ เห็นไหมสติกเกอร์เนี้ยถ้าแทบจะไม่ไหวแล้วจะลอกหมดละ เดี๋ยวอาจจะต้องพ่น clear ด้านทับอีกชั้นหนึ่งเพราะสมัยก่อนพ่นเป็น clear เงา แต่ก็เป็นกึ่งเงากึ่งด้านอ่ะ มันก็ไม่เงาเต็มที่นะครับ แต่ก็ยังไม่เหลืองนะ หรือว่าชิ้นมันเหลืองอยู่แล้วก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ทำสีข้อต่อบางจุดให้เป็นสีเงินกับสีทองนะ สมัยก่อนก็ความรู้เรื่องสีก็ยังน้อยก็จะทำอยู่แค่นี้สีเงินสีทอง สีเงินสีทองทำข้อต่ออะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จัดซื้อจัดหา เดี๋ยวผมจะลองหาดูว่ามันยังมีขายไหม ถ้าจะมีเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เหมาะสำหรับ หัดใหม่สะสมแซก รุ่นแรกเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แซกรุ่นแรกๆมันก็จะออกมาเป็น เอช จี Origin เนาะกับ Thunderbolt นะครับ ราคามันก็จะขยับขึ้นอีก step หนึ่ง อันนี้รุ่นเก่าก็จะถูกกว่า แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ สนใจชอบหาซื้อดูนะครับ แนะนำตัวนี้ดี ไม่ไม่งอกไม่ง่อยด้วย สวัสดีครับ